หน่วงเหนี่ยวกักขังเพื่อเรียกค่าไถ่จากมาเลต่อเนื่องไปถึงไทย กรณีนี้นะฮะเป็นกรณีที่ เขาเนี่ยอยู่ที่ชายแดนใต้อยู่ที่ชายแดนใต้ นะครับหน่วงเหนี่ยวกักขังผู้เสียหายไว้เนี่ยแล้วก็บังคับให้ผู้เสียหายเนี่ยขับรถ ก็พร้อมกับเรียกค่าไถ่ไปด้วยเนี่ยนะครับขับรถซึ่งโฉบ โฉบประเทศไทยโฉบประเทศ ไปมาอะไรเงี้ยเข้ามาประเทศไทยบ้างนะครับ ตั้งแต่มาเลเซียต่อเนื่องมาถึงไทย กรณีนี้นะฮะถือว่าเป็นการหน่วงเหนี่ยวกักขัง ที่ส่วนหนึ่งส่วนใดกระทำในราชอาณาจักรเหมือนกันเพราะว่าการจับตัวเรียกค่าไถ่ความผิดมันเป็นไปตลอดถูกไหมท่านหน่วงเหนี่ยวกักขังเพื่อเรียกค่าไถ่เนี่ยความผิดมันเป็นไปตลอดเมื่อขับเข้ามาที่ประเทศไทยก็ถือว่าความผิดนั้นยังมีอยู่ เมื่อส่วนหนึ่งส่วนใดก็คือส่วนหนึ่งของการหน่วงเหนี่ยวกักขังเพื่อเรียกค่าไถ่เนี่ย มันทำที่ประเทศไทยด้วยก็ถือว่าส่วนหนึ่งส่วนใดกระทำในราชอาณาจักรแล้วนะครับ ก็ถือว่าความผิดนั้นได้กระทำในราชอาณาจักรเช่นเดียวกันโอเคนะ หลอกให้โอนเงินจากต่างประเทศเข้าบัญชีไทยท่านเห็นไหมท่านเห็นไหมฮะว่าเป็นในกรณีที่แม้การหลอก จะหลอกที่ต่างประเทศ จะหลอกที่ต่างประเทศนะครับการหลอกจะหลอกที่ต่างประเทศก็คือให้ฝรั่งให้แหม่มอะไรเงี้ยโอนมานะครับแต่ว่า โอนเงินเข้าบัญชีมาเนี่ยโอนเข้ามาบัญชีในไทย ซึ่งถือว่าความผิดนั้นแม้ว่าจะหลอกต่างประเทศแต่การโอนเงินมานะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของความผิดเช่นเดียวกันกรณีนี้ก็ถือว่าส่วนหนึ่งส่วนใดได้กระทำในราชอาณาจักรแล้วก็ต้องรับโทษ ในราชอาณาจักรไทยอาณาจักรไทยเช่นเดียวกันโอเคนะโอเคนะครับ นี่คือส่วนหนึ่งส่วนใดกระทำในราชก็คือในราชอาณาจักรนั่นแหละเพียงแค่ส่วนหนึ่งส่วนใดไม่ต้องทำความผิดจนสำเร็จในประเทศอ่ะ ถ้าทำความผิดจนสำเร็จในประเทศแน่นอนมันสี่วรรคหนึ่งอยู่แล้ว นะครับหรือว่าถ้าทำในเรือไทยหรืออากาศยานไทยไม่ว่าจะอยู่ณที่ใดให้ถือว่ากระทำความผิดในราชก็สี่วรรคสองอยู่แล้วแต่อันนี้เพียงแค่ส่วนหนึ่งส่วนใดเท่านั้นแค่ส่วนหนึ่งส่วนใดกฎหมายมาตราห้าวรรคแรกบอกว่าก็ถือว่าคุณกระทำความผิดในราชแล้วนะครับ นะฮะถือว่าคุณได้กระทำความผิดในราชแล้วเช่นกันแม้เพียงส่วนหนึ่งส่วนใดนั้นนั่นแหละโอเคนะ ทีนี้ทีนี้ ผลแห่งการกระทำเป็นยังไงฮะการกระทำคือส่วนหนึ่งส่วนใดกระทำในราชผลก็คือ ผู้กระทำประสงค์ให้ผลเกิดในราชอันนี้ก็ง่ายๆไม่มีปัญหา การที่เกิดเหตุเพลิงไหม้แม้ว่าเขาจะตายเพราะเพลิงไหม้ก็จริง โดยที่เจ้าหน้าที่ตำรวจคนนั้นเนี่ย นะครับไม่ได้เป็นคนวางเพลิงหรืออะไรเองก็ตาม แต่การตายนะฮะการตายของเขาเนี่ย นะครับ เหตุเพลิงไหม้จะทำให้ผู้ต้องหาคนนั้นตายก็ตามแต่มันไม่ได้ให้ความสัมพันธ์ก็คือว่าแม้เขาจะถูกเพลิงไหม้แต่มันก็ไม่ได้ทำให้หน้าที่อะไรของตำรวจเนี่ยมันขาดตอนลงเลยเพราะคุณหายไปแต่จริงๆถ้าคุณอยู่คุณก็ช่วยเขาได้ถูกไหม เพราะถ้าจำเลยที่สามอยู่ปฏิบัติหน้าที่ย่อมช่วยเหลือผู้ตายได้ทันทีเห็นไหมศาลฎีกาบอกแล้วว่า ถ้าคุณอยู่คุณย่อมช่วยผู้ตายได้ทันทีแม้เขาจะโดนไฟคลอกตายแล้วไฟไฟนั้นเนี่ยไม่ได้เกิดจากการที่คุณจุดหรือคุณทำ แต่มันก็ไม่ได้ขาดตอนลงจากการที่คุณหนีไปเลยนะเพราะถ้าคุณอยู่คุณก็ช่วยเขาได้นะครับเนื่องจากอะไรห้องทำงานของจำเลยที่สามอยู่หน้าห้องขังเห็นไหมท่านอยู่หน้าห้องขัง นะติดกับห้องขังเยาวชนและห้องขังหญิงเนี่ยซึ่งขณะนั้น นะครับใช้ควบคุมผู้ตายอยู่เห็นไหม ดังนั้นเนี่ยเราจึงได้ข้อเท็จจริงว่า หน้า ห้องขังคือห้องทำงานของ ตัวตำรวจคนนี้นะครับ ผลคือความตายของผู้ตายก็จะไม่เกิดขึ้นนะฮะถ้าสมมุติว่าเขาอยู่ในเขาอยู่ที่สถานีตำรวจเพราะว่าห้องทำงานเขาอยู่หน้าห้องขัง ถ้าเขาอยู่ความตายก็จะไม่เกิดขึ้นแต่เขาไม่อยู่ไงมันเลยมีความตายเกิดขึ้นดังนั้นศาลฎีกาเลยวินิจฉัยว่าความตายของผู้ตายเป็นผลโดยตรงเราขีดเส้นใต้ไว้เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าคำว่าผลโดยตรงเดี๋ยวเราจะไปเจอในเรื่ององค์ประกอบย่อยที่สี่ก็คือ ผลแห่งการกระทำสัมพันธ์กับการกระทำนะครับศาลฎีกาบอกว่าความตายเป็นผลโดยตรงจากการกระทำโดยประมาทของจำเลยที่สามดังนั้นจำเลยที่สามจึงมีความผิดฐานประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับและในฐานะที่เราเรียนกฎหมายอาญาหนึ่งให้ท่านเขียนเพิ่มไปว่า โดย งดเว้น ตามมาตราห้าสิบเก้าวรรคท้ายครับ แล้วโดยงดเว้นอยู่ตรงไหนติวเตอร์ก็โดยงดเว้นนี่ไงฮะนี่ไงเหตุผลตรงนี้ไงที่ศาลฎีกา ให้ไว้ว่าเขามีหน้าที่แต่เขาไม่ทำตามหน้าที่ถือว่าเขาเว้นนะงดเว้นนะเขามีหน้าที่แต่เขาไม่ทำตามหน้าที่ถือว่าเขางดเว้นอันนี้คือ นะสิ่งที่ศาลฎีกาได้ให้ไว้ดังนั้นเนี่ยดังนั้นเนี่ย การกระทำโดยงดเว้นตามมาตราห้าสิบเก้าวรรคห้าหรือวรรคท้ายนะครับ เป็นการกระทำตามความหมายของคำว่าการกระทำเพราะว่าการกระทำมีทั้ง ทวนอีกรอบนะเอาให้แม่นเลยนะเรื่องการกระทำเนี่ยคือเรื่องของการเคลื่อนไหว ไม่เคลื่อนไหว นะการเคลื่อนไหวและไม่เคลื่อนไหวนั่นเองโดยถ้าไม่เคลื่อนไหวก็เป็นการงดเว้นการกระทำนะครับ ฉะนั้น ไม่ว่าการกระทำโดยเคลื่อนไหวหรือกระทำโดยงดเว้น ก็มีผลอย่างเดียวกันทุกประการนะครับดังนั้นการงดเว้น อาจเป็นการงดเว้นโดยประมาทเหมือนในกรณีตามฎีกา เจ็ดห้าแปดหนึ่งสอง ทับ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ตามที่เราดูกันมาก็ได้ หรือจะพยายามงดเว้นก็ได้ นะครับพยายามงดเว้นก็ได้โอเคนะดังนั้นเนี่ยหลักของเราก็คืองดเว้นเนี่ยถือว่าเป็นการกระทำนะครับ ถือว่าเป็นการกระทำ นั่นเองโอเคนะดังนั้นงดเว้นโดยประมาทจึงมีได้นะฮะตามฎีกานี้ก็เป็นตัวที่ ขยี้หลักให้เราเห็นอีกทีว่าเออ งดเว้นโดยประมาทมีได้นั่นเองโอเคนะครับ